ธาตุอันบริสุทธิ์นี้ เป็นธรรมธาตุ เป็นธาตุที่ ไม่มีทุกข์ใดๆเจืออยู่ในธาตุนี้เลย แต่ธาตุตัวนี้ เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์เพราะความที่เขาไม่มีเครื่องมือปรุงแต่ง เขาจึงไม่สามารถรู้จักตัวเขาเองได้ เราไม่รู้จักตัวเรานั่นเอง เมื่อไม่รู้จึงสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาเรียนรู้ เรียกว่าสร้างผู้รู้ สร้างวิญญาณขึ้นมา เราได้สร้างอาการที่เรียกว่ารู้ขึ้นมา ทีนี้ก็พอรับรู้ได้ก็กระเพื่อมปรุงแต่งต่อให้ค่าอาการที่รู้นี้ เรียกว่าความคิด เรียกว่ามโนภาพเรียกว่าอารมณ์ เรียกว่าความทรงจำอาศัยอาการเหล่านี้อาศัยเครื่องมือนี้ เพื่อจะมารู้แจ้งจิต แต่พออาศัยแล้วกลับหลงไปให้ค่าสิ่งต่างๆข้างนอกอีกเรียกว่าไปให้ค่ารูป จึงไปยึดว่าเป็นรูปตัวเองขึ้นมาอีก ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของเราอีก มี เราอันเป็นร่างกาย มีเราอันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราไปหมด ดวงจิตดวงหนึ่งมาอาศัยอยู่ในภาชนะของ เด็ก ดวงจิตดวงหนึ่งอาศัยภาชนะของพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้อง พวกเราก็ปรุงแต่งถือของว่านี่คือญาติเรา นี่คือตระกูลของเรา นี่คือพ่อแม่ลูกหลานเรา จิตลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นจิต เชื่อว่าตัวเองเป็นมนุษย์ไปแล้ว พอร่างกายนี้แตกสลาย จิตก็ไปหาร่างกายใหม่ ตระกูลเดิมที่เคยเป็นเจ้าของไม่มีแล้ว เริ่มต้นใหม่ ไปเป็นสัตว์ตัวใหม่ โอกาสจะมาเป็นมนุษย์เป็นศูนย์เลยน้อยสุดๆสัตว์น้ำเนี่ยเป็นล้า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 นเลยรอให้พวกเราไปอาศัย ถ้าพลาดจากภาชนะนี้แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ไปเป็นสัตว์ โอกาสเป็นมนุษย์บอกแล้วว่าแทบเป็นศูนย์ เพราะงั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเรื่องโชคดีมาก และได้มาเจอพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ามาสอนเรื่องเดียว ว่ารูปนามนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เราไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ สิ่งเหล่านี้คือรูปและนาม เสียงที่พูดนี้คือนาม ร่างกายคือรูป เราอาศัยอาการที่รับรู้อยู่นี้ ซึ่งมันก็เป็นนาม เราอาศัยเครื่องมือเหล่านี้ แต่ไม่เคยรู้เลย ว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์คือจิต กลับมาหลงว่าตัวเองเป็นมนุษย์ สอนกันให้ยึดรูปยึดนาม พวกเราจึงติดอยู่ในวัฏฏานี้ เวียนว่ายอยู่ไม่จบไม่สิ้น อ่ะ พระภิกษุเรียบร้อยแล้ว